บทที่ สิบห้า ชีวิตดูน่าสนใจ การกระทำเล็กๆน้อยๆของเธอทำให้ร็อบรู้สึกว่ามันคุ้มค่าที่จะออกไปตอนนี้จริงๆในขณะเดียวกันก็ทำให้เขารู้สึกผิดเล็กน้อยต่อแม่ของเขาในชาติภพที่แล้ว เพราะเมื่อไรก็ตามที่เขานอนดึกเพราะติดเกม แม่ของเขาจะทำให้ดีที่สุดและเตรียมน้ำหนึ่งถ้วยให้เขาดื่ม ดังนั้นเขาจึงไม่เคยกระหายน้ำเลย มีอะไรเหรอครับอาจารย์ ลิเลียนกังวลเล็กน้อยเมื่อเห็นน้ำตาที่ส่องประกายในดวงตาของเจ้านายของเธอ ฉันสบายดี ร็อบซ่อนสีหน้าของเขาและชี้ไปที่ถ้วยน้ำบนโต๊ะแล้วพูดว่า ลิเลียนฉันจะบอกคุณว่ามันไม่ดีต่อสุขภาพและป่วยง่ายเมื่อคุณดื่มน้ำที่ดีแบบนี้ พยาธิทุกชนิดจะเข้าสู่ท้องของคุณ เวลาจะดื่มน้ำก็ต้มให้พยาธิตาย ปรสิตคืออะไร ลิเลียนถาม ร็อบ แม้ว่าตะวันตกในยุคกลางมักถูกมองว่ามีการศึกษาดีและสง่างามเพราะวิชาดาบและเวทมนต์ แต่จริงๆแล้วค่อนข้างป่าเถื่อนและหลงลืมสิ่งต่างๆในโลกบางอย่างดีขึ้นอย่างช้าๆร็อบพูดอย่างอดทน มันเป็นแมลงตัวเล็กๆที่มองไม่เห็นมันอยู่ในน้ำนี้การดื่มเข้าไปอาจทำให้คุณท้องเสียได้ ดังนั้นคุณจะต้องต้มน้ำเพื่อฆ่าพวกมัน ว้าวเหตุผลที่ฉันท้องเสียในตอนนั้นเป็นเพราะเรื่องนี้เหรอ สิ่งที่ตลกที่สุดเกี่ยวกับลิเลียนคือการแสดงออกทางสีหน้าของเธอ การแสดงออกทางสีหน้าของเธอแสดงอารมณ์ของเธอเสมอ และตอนนี้เธอกำลังมองไปที่ถ้วยน้ำบนโต๊ะด้วยท่าทางรังเกียจอย่างยิ่ง อืมไม่ต้องรังเกียจหรอกพอมันเดือดมันก็เป็นน้ำดีปกติหนึ่งถ้วย อาจารย์ แต่เราไม่มีหม้อที่นี่ ลิเลียนพูด ฉันเพิ่งไปที่ครัวและพบว่าอุปกรณ์ขาดแคลนอ๋อจริงค่ะเพิ่งย้ายเข้ามาวันนี้เลยยังไม่มีอะไร ร็อบจึงพูดด้วยรอยยิ้มว่า งั้นไปซื้อของก่อนแล้วซื้อทุกสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของคุณ พูดเรื่องนั้นห้องของคุณยังไม่มีเตียงหรือเครื่องนอน ดังนั้นคุณควรไปซื้อมันในขณะที่คุณอยู่ที่นั่น ร็อบหยุดคิดบางอย่างพลางเสริมว่าหม้อกับกระทะหนักหมดเด็กผู้หญิงแบกกลับลำบากมากอย่าทำตัวกล้าหาญและอย่าลืมเอาเงินไปขอชาวเมืองสองสามคนเพื่อช่วยคุณขนของกลับ ลิเลียนตัวแข็งและสีหน้าของเธอก็เริ่มขึ้น จากนั้นเธอก็ดูเหมือนกำลังจะร้องไห้ทันที เมื่อเธออยู่กับป้าเธอไม่มีเครื่องนอนเธอจึงได้แต่นอนบนกองฟางในคอกม้า เมื่อกี้นี้ในห้องคนรับใช้เธอกำลังคิดว่าจะหาหญ้าแห้งมาให้เธอนอนเล่น เธอไม่คาดคิดว่าเจ้านายของเธอจะขอให้เธอซื้อเครื่องนอน และเมื่อเธอคิดว่าเธอคงไม่สามารถแบกของเหล่านี้ไปคนเดียวได้ เขาจึงขอให้เธอจ้างคนมาช่วยขนกลับ เจ้านายของเธอไม่เพียงอ่อนโยนและใจดีเท่านั้น แต่ยังมีน้ำใจเอาใจใส่คนรับใช้จนแทบบ้าการที่ร็อบถูกซื้อตัวไปนั้นถือเป็นการที่ ร็อบผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดล้วงมือเข้าไปในกระเป๋าของเขา คว้าเหรียญทองมาจำนวนหนึ่งแล้วมอบให้ลิเลียน เธอส่ายหัวทันที ท่านอาจารย์ข้ายังมีเหรียญเงินเหลืออีกแปดสิบสองเหรียญจากตอนที่เราซื้อผ้าซึ่งเพียงพอสำหรับซื้อของมากมาย ไม่จำเป็นต้องให้เงินข้าอีกข้าจะซื้อสิ่งจำเป็นทั้งหมดของเราเดี๋ยวนี้ ข้า ข้าจะทำให้ดีที่สุด เธอขยับขาและวิ่งราวกับว่าเธอกำลังบินออกจากสนาม ร็อบนั่งนิ่งบนม้านั่งหินและตะโกนเพียงว่า ช้าลงอย่าล้ม อืมอืมสาวใช้ตัวน้อยไม่มีคุณลักษณะแบบพลูตอ ไม่ว่าจะล้มหรือสะดุดเธอวิ่งอย่างรวดเร็วและมั่นคงสาวใช้ในชุดขาวและดำบินเหมือนผีเสื้อ เพียงชั่วพริบตาเธอก็ค่อยๆหายไปเมื่อเห็นแผ่นหลังอันสวยงามของเธอ ร็อบก็ยิ่งรู้สึกว่าโลกที่แตกต่างดูน่าสนใจขึ้นเรื่อยๆแน่นอนว่าชีวิตนั้นน่าสนใจเขายังไม่สนใจที่จะทำการผจญภัยที่แปลกประหลาด เย็นวันนั้นลิเลียนกลับมาพร้อมกับชาวเมืองกลุ่มใหญ่ ชาวเมืองแต่ละคนช่วยเธอขนของมากมาย รวมทั้งเครื่องนอนหมอนหม้อกระทะมีดและส้อมโต๊ะเก้าอี้เทียนน้ำมันงาเครื่องปรุงรสชาไม้แห้งผักและเนื้อวัวแม้แต่กองเครื่องมือทำนาอย่างจอบเสียมและเคียวก็ถูกนำกลับมาด้วย ร็อบซึ่งติดเกมและเคยพึ่งพาแม่เพียงอย่างเดียวในการดูแลชีวิตประจำวัน ในที่สุดก็ตระหนักว่าการสร้างครอบครัวนั้นลำบากเพียงใด เขาอดไม่ได้ที่จะขอบคุณพ่อแม่ของเขาในโลกที่แล้ว จากนั้นเขาก็แอบแสดงความยินดีกับตัวเองที่สิ่งแรกที่เขาซื้อคือสาวใช้ มิฉะนั้นเขาจะบ้าที่จะดูแลสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันที่ยุ่งเหยิงเหล่านี้ ในตอนเย็นดวงอาทิตย์เริ่มตกและควันก็ลอยขึ้นจากทุกครัวเรือน มีควันพวยพุ่งขึ้นในโบสถ์หลังเล็กลิเลียนกำลังทำอาหารบนกองไฟ ร็อบบีถือถ้วยชาดำที่ลิเลียนชงให้เขาและยังคงเดินโซเซอยู่บนม้านั่งหินในสนามอย่างเกียจคร้าน หลังจากนั้นไม่นาน ลิเลียนก็นำอาหารเย็นมาเสิร์ฟที่โต๊ะ ร็อบบีมองอย่างตั้งใจพระเจ้านี่มันอะไรกันเนี่ย สิ่งที่ดูเหมือนหม้อซุปบนโต๊ะนั้นแย่กว่าซุปในโลกก่อนหน้าของเขาถึง หนึ่งแสนแปดพัน ไมล์ส่วนผสมแปลกๆทุกชนิดลอยอยู่ในซุปร็อบบีเหลือบไปเห็นกระดูกหมูบดเครื่องในหมูเห็ดและผักป่าไม่ว่าในกรณีใดส่วนผสมทั้งหมดที่มีอยู่ที่บ้านสามารถเห็นได้ในหม้อนี้ และยังมีไส้หมูที่ลอยและจมอยู่ที่ด้านบนของหม้อไม่ต้องพูดถึงหม้อมีกลิ่นคาวมาก ร็อบบีชี้ไปที่หม้อและถามด้วยความตกใจลิเลียนคุณเรียกสิ่งนี้ว่าอะไรอาหารดำ เฮ้นั่นเป็นวิธีที่ทุกคนทำอาหารลิเลียนพูดคุณไม่เคยกินมาก่อนเหรอมาสเตอร์ ทันใดนั้นเธอก็ตระหนักว่าเธอทำผิดพลาด เธอทำซุปที่คนธรรมดามักกินกันนั่นคือใส่ทุกอย่างลงในหม้อ แต่ขุนนางดูเหมือนจะไม่กินแบบนี้ พวกเขาจุกจิกมากขึ้นอาจารย์ของเธอเป็นนักบวชแห่งศาสนจักรแห่งแสงสว่าง แน่นอนเขาเป็นขุนนางเขาไม่สามารถกินอาหารดังกล่าวได้ ชาวตะวันตกในยุคกลางกินอาหารแบบนี้ ไม่เหมือนกับชาวจีน พวกเขาไม่ชอบทำอาหารประเภทต่างๆ เช่นตับหมูทอด พวกเขาชอบที่จะสับส่วนผสมของพวกเขาและใส่ทั้งหมดลงในหม้อขนาดใหญ่สำหรับซุป คุณทุกคนคงรู้จักลิ้มรสเครื่องในต้มและฉันแน่ใจว่าเธอรับไม่ไหว ลิเลียนพูดอย่างเคอะเขิน ฉันฉันไม่รู้ วิธีทำอาหารให้นายท่าน อ้อลืมไป คุณยังใช้วัตถุดิบไม่หมดใช่ไหม ยังเหลือเนื้อวัวชิ้นใหญ่อยู่สองชิ้น เนื้อวัวมีราคาแพงดังนั้น ฉันจึงไม่ต้องการตุ๋นมันด้วยส่วนผสมที่ถูกกว่า ฉันต้องการทำให้แห้งและเปลี่ยนเป็นเนื้อแดดเดียวเพื่อถนอมอาหาร ถ้างั้นเอามาที่นี่ ร็อบพูด ยังไงก็ตามเอาเห็ดกับเกลือมาด้วยเอาละเตรียมจานมีดและส้อมสองใบ ลิเลียนนำส่วนผสมจานมีดและส้อมอย่างเชื่อฟัง ร็อบเปลี่ยนงานเป็นเชฟ และเริ่มทำสเต็กราดซอสเห็ดและในพริบตาสเต็กสองชิ้นก็ถูกวางลงบนโต๊ะหินตรงหน้าเขา ลิเลียนเห็นว่าร็อบไม่ได้ทำอะไรนอกจากชี้ไปที่ส่วนผสม ส่วนผสมถูกสังเคราะห์ออกมาเป็นจานที่สวยงามภายในไม่กี่วินาที ซึ่งน่าทึ่งมากว้าวนี่มันพลังเวทชัดๆ อย่างไรก็ตามของสูงส่งเช่นเวทมนต์ควรใช้กับของง่ายๆอย่างการทำอาหารหรือไม่ ปากของเธอไม่สามารถช่วยได้แต่เปิดกว้างจนเธอไม่สามารถปิดได้นาน ร็อบบีชี้ไปที่เก้าอี้ฝั่งตรงข้ามของโต๊ะหิน นั่งลงและกินสเต็กกับฉันที่นี่มีสองคนพอดีพวกเราแต่ละคน กา ลิเลียนตกใจ นี่ นี่คือสิ่งที่พวกขุนนางกินใช่ไหมไอ ฉันจะดื่มซุป ซุปนั้นจะถูกนำออกไปวางไว้กลางเมือง ใครเห็นว่ามันน่าทานก็กินไปครอบครัวเราจะไม่กินแบบนั้นอีกต่อไป แค่ฟังฉันและกินแบบเดียวกับที่ฉันทำ ร็อบบีพูดอย่างมีคำสั่ง ใช่หัวหน้า ลิเลียนนั่งลงบนเก้าอี้ตรงข้ามร็อบอย่างระมัดระวัง ต้องขอบคุณความจริงที่ว่าเธอเป็นเด็กผู้หญิงเกเรจากเมืองเล็กๆที่ชายแดนเธอจึงไม่รู้จักโลกมากนัก ถ้าเธอเกิดในเมืองใหญ่และรู้กฎและขนบธรรมเนียมบางอย่าง เธอจะไม่กล้านั่งโต๊ะเดียวกันกับเจ้านายของเธอ เธออาจจะรักษาความเคารพและแสดงความต่ำต้อยต่อร็อบบีซึ่งเขาเกลียด เธอหยิบมีดและส้อมเหมือนร็อบบีและคิดกับตัวเองว่านี่เป็นวิธีที่พวกขุนนางกินกันเหรอ เช่นเดียวกับเจ้านายของเธอเธอกดเนื้อด้วยส้อมในมือซ้ายแล้วหั่นมันโดยใช้มีดด้วยมือขวา หั่น หั่น จากนั้นเธอก็ใช้ส้อมในมือซ้ายอะไม่นั่นพลังมากเกินไป ปัง สเต็กลอยอยู่เหนือโต๊ะหินและติดอยู่ที่หน้าของร็อบบีซึ่งตอนนี้ถูกกราดด้วยซอสเห็ด ร็อบบีวางมีดและส้อมลงและพูดอย่างเศร้าใจว่า ลินเลียน อาจารย์ ไอ ฉันไม่ได้ตั้งใจ วูลิเลียนกลัวมากจนแทบจะร้องไห้ ร็อบบียักไหล่แล้วพูดว่า ไม่ต้องกลัวฉันไม่ได้จะลงโทษคุณฉันแค่อยากจะบอกเลยว่าถ้าไม่ชินกับมีดกับส้อมก็กินด้วยมือได้ฉันไม่เกี่ยง ลิเลียนพูดอย่างขี้อาย ฉันขอใช้มือได้ไหม แน่นอนคุณสามารถ ว้าวนั่นจะดีมากเลย ลิเลียนมีความสุขมากและด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอเธอคว้าสเต็กในมือของเธอแล้วยัดเข้าปากอร่อยอร่อยจริงๆ ดังนั้นจึงเป็นความจริงที่อาหารที่ขุนนางกินนั้นดีกว่าซุป ร็อบบีชี้ไปที่ซอสเห็ดบนใบหน้าของเขาก่อนจะกินสเต็กช่วยล้างหน้าฉันโดยไม่ใช้น้ำสักอ่างก่อนได้ไหม โอ้ที่รัก อาจารย์ฉันจะไปที่นั่น บทที่ สิบหก กลับไปที่หลุมฝังศพของคุณ ท้องฟ้ามืดพลเมืองส่วนใหญ่ของเมืองเวสไวหลับไปแล้วมีเพียงบ้านไม่กี่หลังที่ยังคงเปิดไฟอยู่ ร็อบเอาถังใบใหญ่ไปวางไว้ที่สนามหญ้าแล้วอาบน้ำ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าต้องอาบน้ำอุ่นในสวน การอาบน้ำในร่มนั้นน่าหดหู่ แต่การอาบน้ำกลางแจ้งนั้นสะดวกสบาย คุณสามารถมองเห็นดวงดาวได้ทั่วท้องฟ้า และภูเขาสนสีดำด้านหลังโบสถ์กลายเป็นภาพเงาดำขนาดใหญ่พร้อมการไล่ระดับสีที่ยอดเยี่ยม ในเวลาเดียวกันลมก็พัดผ่านผิวน้ำและพัดศีรษะของเขาอย่างสงบ มันเป็นความรู้สึกสบายอย่างสุดจะพรรณนา นอกจากนี้สาวใช้ตัวน้อยก็มีความสุขมาก เธอไม่เขินอายเมื่อเขาเข้าไปอาบน้ำ แต่เธอหันหน้าไปเมื่อเห็นร็อบถอดเสื้อผ้าของเขาออก เธอรอจนกระทั่งร็อบนั่งในน้ำก่อนจะขยับตัวไปยืนข้างๆเขาด้วยใบหน้าที่แดงก่ำ เมื่อไรก็ตามที่ร็อบบอกว่าน้ำเย็น เธอวิ่งไปที่ห้องครัวนำน้ำร้อนที่เดือดตลอดเวลามามอบให้ร็อบ แน่นอนว่าเขาจะใช้เวลาในการอาบน้ำที่แสนสบายร็อบบีเผลอแช่นานเป็นชั่วโมงลิเลียนต้มน้ำสองหม้อใหญ่แล้วแต่เขาก็ยังอาบน้ำไม่เสร็จ ท่านอาจารย์ เมื่อข้าไปที่ห้องครัวเพื่อตักน้ำ ข้าได้ยินเสียงประหลาดที่สุสานด้านหลังโบสถ์ เสียงกรอบแกรบราวกับมีบางสิ่งกำลังขุดอยู่ เมื่อลิเลียนกลับมาพร้อมกับน้ำร้อน คราวนี้เธอมีอาการหวาดกลัวสีหน้าราวกับว่าเธอตื่นตระหนกจริงๆ ร็อบบี้คิดว่าเป็นเรื่องปกติที่เด็กผู้หญิงจะกลัวสุสาน เขายิ้มและปลอบโยนเธอ ไม่ต้องกลัวไม่เป็นไรอย่าลืมว่าฉันเป็นนักบวชไม่มีผีดิบตัวใดกล้าปรากฏตัวต่อหน้าฉันพร้อมกับแสงศักดิ์สิทธิ์ในมือของฉัน สิ่งที่เขาพูดทำให้ลิเลียนมั่นใจ มีนักบวชแห่งศาสนจักรแห่งแสงอยู่ที่นี่ ไม่มีอะไรต้องกลัวเมื่อพูดถึงเรื่องนี้สุสานถูกสร้างขึ้นด้านหลังโบสถ์เพื่อให้วิญญาณของคนตายสามารถกลับไปหาเทพเจ้าแห่งแสงได้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ซึ่งเป็นเหตุผลที่แสงสามารถใช้ในการปราบปรามคนตายได้ไม่มากก็น้อย เธอพยักหน้าและพูดว่าตราบใดที่อาจารย์อยู่ใกล้ฉันก็ไม่กลัว แน่นอนเยี่ยมมาก หลังจากแช่ตัวได้สักพักน้ำก็เริ่มเย็นร็อบบี้ยิ้มคุณต้องอุ่นน้ำอีกครั้ง ลิเลียนวิ่งเข้าไปในครัวอย่างรวดเร็วอีกครั้ง และไม่นานก็กลับมาพร้อมกับน้ำร้อนด้วยสีหน้าตื่นตระหนก อาจารย์มีเสียงมาจากสุสานจริงๆ ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การขุดเท่านั้น แต่ยังเป็นประเภท ชนิดที่เสียงเหมือนกระดูกเคลื่อนและแตก น่ากลัวมาก อาจารย์ อยากดูไหม ฉันอยากอาบน้ำฉันขี้เกียจมองแล้วกระดูกอะไรเคลื่อนไหวอยู่ อย่างน้อยก็มีโครงกระดูกสองสามตัวที่คลานออกมาจากหลุมฝังศพ นั่นคือราชาโครงกระดูกไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร เมื่อฟังเขามองข้ามสถานการณ์ลิเลียนก็ร่ำไห้อยู่ข้างในเธอคิดว่าอาจารย์ถ้ามีเคเลตันคิงจริงๆทั้งเมืองเวสไวโอแก้ไขหนึ่งร้อยไมล์ใกล้กับบริเวณใกล้เคียงของเมืองจะถูกกองทัพ undead ทำลายจนราบเป็นหน้ากลองคุณจะประเมินรูปลักษณ์ภายนอกต่ำไปได้อย่างไรของราชาโครงกระดูกงั้นเหรอ แต่แต่ลิเลียนพูดต่อสุสานเป็นส่วนหนึ่งของโบสถ์ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในสุสานชื่อเสียงของเจ้าจะมัวหมอง เมื่อเธอบอกว่าขัดแย้งร็อบบี้ก็คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยไม่คาดคิดฮะถูกเตอร์งอสุสานเป็นส่วนหนึ่งของทรัพย์สินของฉันซึ่งเป็นอสังหาริมทรัพย์ของฉันด้วยหากมีบางอย่างที่น่าสงสัยในอสังหาริมทรัพย์ที่แพงที่สุดของฉันก็ไม่สมเหตุสมผลสำหรับฉันที่จะไม่ดูแลมัน งั้นก็ลองดูละกันร็อบบี้นอนนิ่งอยู่ในถังแต่แอบเปลี่ยนงานเป็น Ranger และเปิดใช้งาน Detection การมองเห็นของเขาขยายออกในทันทีการตรวจจับสามารถให้ระยะการมองเห็น ห้าพัน หลาแก่ร็อบบี้และ Ranger มีโหมดแฝงที่เรียกว่าการมองเห็นตอนกลางคืนดังนั้นกลางคืนจึงไม่ส่งผลกระทบต่อการมองเห็นของเขา เขามองไกลออกไปที่สุสานบนเนินเขาหลังโบสถ์ เมื่อมองเอวบอเดียวเขาเห็นหลุมฝังศพสามก้อนเอียงอยู่บนพื้นหลุมมืดสามหลุมวางอยู่หน้าหลุมฝังศพและโครงกระดูกสามโครงกำลังขุดดินออกจากหลุมราวกับว่าพวกมันพยายามจะปีนออกมา โครงกระดูกคลานออกมาจากหลุมฝังศพจริงๆร็อบบี้กล่าว อะอะลิเลียนร้องสอเกเลตันอย่าตะโกนสิมันก็แค่โครงกระดูกไม่กี่ตัวจะไปตะโกนทำไมร็อบจึงพูดว่าช่างมันเถอะเพราะยังไงซะมันก็เป็นที่ดินของฉันฉันต้องจัดการมันและส่งคืนโครงกระดูกเหล่านี้กลับไปที่หลุมฝังศพถ้าพวกมันหนีไปเวลาชาวเมืองมากราบไหว้พวกเขาจะรู้ตัวที่ศพของคนรักจากไปน่าสมเพชไม่แม้แต่จะไหว้ ร็อบบี้ปีนออกมาจากถังลิเลียนรีบหันศีรษะของเธอแล้วยื่นผ้าฝ้ายแห้งผืนหนึ่งโดยให้มือของเธออยู่ข้างหลังเธออันที่จริงถ้าเธอไม่หันหน้าไปร็อบบี้ก็คงจะเขินอายเขายังเป็นเพียงสาวพรหมจารีอายุสิบแปดปีและเขาทนไม่ได้ที่จะยืนเปลือยกายต่อหน้าเด็กสาวตัวเล็กๆแต่เด็กสาวก็หันหน้าหนีก่อน ดังนั้นเขาจึงสงบสติอารมณ์ได้การเล่นโกงยังขึ้นอยู่กับว่าใครยอมแพ้ก่อน ทรงหยิบผ้าสำลีเช็ดพระวรกายเขาไม่ได้สวมเสื้อยืดและกางเกงยีนก่อนหน้านี้อีกต่อไปคนทั่วไปชอบสวมเสื้อผ้าหลวมๆหลังจากอาบน้ำเขาหยิบทูไพจามาคู่หนึ่งจากลินเลียนและสวมมันบนร่างกายของเขาเอาล่ะ ฉันจะไปที่สุสานเดี๋ยวนี้ลินเลียนรอที่นี่ถ้าคุณกลัว อ่าฉันฉันอยากตามไปจากนั้นลิเลียนก็พูดว่าการอยู่ที่นี่ทำให้ฉันกลัวมากขึ้นแล้วถ้าเกิดจู่ๆโครงกระดูกก็ปีนขึ้นมาเมื่อคุณจากไปล่ะ ไร้สาระโครงกระดูกไม่สามารถปีนออกจากที่ใดก็ได้ร็อบยิ้มและพูดว่าถ้าโครงกระดูกต้องการจะปีนออกมาคุณต้องมีโครงกระดูกฝังอยู่ใต้ดินก่อน ฉันไม่รู้ว่าโครงกระดูกถูกฝังไว้ที่สวนหน้าบ้านหรือเปล่า อะไรก็ได้มาเถอะเอาจอบมาด้วยเราจะฝังบางอย่างทีหลังร็อบไม่รังเกียจที่จะมีผู้หญิงตามมาแต่เขาชอบให้ผู้หญิงเดินตามเดิมที่มันเป็นงานที่น่าเบื่อแต่มันจะน่าสนใจกว่านี้มากถ้าเขาทำกับผู้หญิงหญิงสาวตะโกนหกร้อยหกสิบหกข้างหลังเขาซึ่งสบายใจกว่าผู้ชายขี้เหนียวไม่กี่คนที่ตะโกนในสิ่งเดียวกัน ที เอล เธอตะโกนหกร้อยหกสิบหกหมายความว่าเธอหวังว่าทุกอย่างจะราบรื่นลิเลียนเดินตามอย่างระมัดระวังถือพลั่วและไม่นานพวกเขาก็มาถึงสุสานสุสานมีขนาดเล็กมีหลุมฝังศพเพียงไม่กี่ร้อยหลุมนี่เป็นเพราะเมืองเวสไวมีขนาดเล็กมีประชากรน้อยและมีประวัติอันสั้น เมื่อร็อบบี้เดินเข้าไปในสุสานเขาเห็นว่าไม่เพียงแต่สุสานสามแห่งที่เขาเห็นแต่ยังมีสุสานอีกหลายสิบแห่งที่ว่างเปล่ามองไปที่รอยบนรูที่พวกเขาขุดออกมาเขาตระหนักว่าพวกเขากำลังขุดและปีนออกมาเป็นเวลาหลายวันเขาไม่ได้อยู่ที่เมืองเวสวินด้วยซ้ำตอนที่พวกเขาเริ่มต้น ก่อนหน้านี้เขาไม่สนใจเรื่องนี้ดังนั้นเขาจึงไม่พูดถึงมันแต่ตอนนี้เขาอยู่ที่นี่เห็นได้ชัดว่าเขาจะไม่ยอมให้พวกเขาคลานออกจากหลุมฝังศพอีกต่อไปต่อมาในที่สุดเขาก็พบกับโครงกระดูกที่กำลังคลานออกมาจากหลุมฝังศพของมัน เมื่อเห็นโครงกระดูกที่มีชีวิตคลานออกมาจากหลุมฝังศพลิเลียนตกใจกลัวและคว้าชายเสื้อของร็อบสั่นสะท้านไปทั้งตัว ร็อบบี้รู้ทันทีว่าเธอแทบจะไม่กลัวมันเป็นเพียงว่าเธอได้รับความเจ็บปวดจากความกลัว สิ่งมีชีวิต undead ล้วนมีออร่าแห่งความกลัวในระดับหนึ่งซึ่งสามารถทำให้คนที่จิตใจอ่อนแอหวาดกลัวได้ ยิ่ง undead ทรงพลังมากเท่าไหร่ออร่าแห่งความกลัวก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นเท่านั้นและระยะของมันก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น สาเหตุที่ลิเลียนมีลักษณะเช่นนี้เป็นเพราะรัศมีแห่งความกลัว แม้ว่าทหารโครงกระดูกจะเป็นหนึ่งใน monster undead ที่อ่อนแอที่สุดแต่ก็ยังสามารถทำให้ลิเลียนตกใจได้เล็กน้อย แต่ไม่ถึงขนาดทำให้เธอหนีไปได้ ร็อบจับมือเธอด้วยมือซ้ายและใช้เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ปัดเป่า หลังจากนั้นกระแสแสงอันอบอุ่นได้ขจัดความกลัวของเธอไปอย่างไร้ร่องรอย จิตใจของลิเลียนโล่งขึ้นและร่างกายที่สั่นเทาของเธอก็ทรงตัวในที่สุด ร็อบบีหมอบลงด้วยมือทั้งสองข้างที่หน้าอกของเขาเพื่อดูโครงกระดูกที่คลานออกมาต่อหน้าเขา โครงกระดูกกำลังขุดด้วยมือทั้งสองข้าง ขยายปากหลุมและคลานไปข้างหน้าทีละเล็กทีละน้อย ในที่สุดมันก็สังเกตเห็นว่าเขานั่งยองๆอยู่ข้างหน้าเป็นชายผมบลอนด์สวมชุดนอนแบบทูโทน โครงกระดูกจ้องที่ร็อบบีด้วยดวงตากลวงโบจากนั้นมันก็อ้าปากคำราม แอครบเอียดปัญญาประกาศคู่ แต่หัวของคุณ จากนั้นร็อบบีวางมือบนกะโหลกของกะโหลกศีรษะและกดหนักกลับไปที่หลุมฝังศพของคุณและอย่าออกมาและทำให้สาวใช้ตัวน้อยของฉันตกใจ บทที่ สิบเจ็ด Necromancer ลิเลียนตกใจที่เห็นเจ้านายของเธอเอื้อมมือไปกดหัวของโครงกระดูก ระวังนะครับอาจารย์มันจะจับคุณ ทันทีที่เธอพูดมือของโครงกระดูกก็จับที่ข้อเท้าของเขาที่ร็อบบีและพยายามลากเขาลงใต้ดิน ร็อบสามารถทุบโครงกระดูกให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยได้ทุกเมื่อ แต่เขารู้ว่าโครงกระดูกนั้นครั้งหนึ่งเคยเป็นญาติของชาวเมือง ดังนั้นการทำลายมันคงไม่เป็นการดี ชาวเมืองเรียกเขาว่าพ่อดังนั้นเขาจึงต้องใส่ใจและดูแลกิจการของพวกเขาเล็กน้อย ดังนั้นเขาจึงต้องเลิกใช้ทักษะฝนดาวตก ระลอกปฐพี และบทขยี้สายฟ้าเขาจะอ่อนโยนเล็กน้อยและอย่างน้อยก็ให้โครงกระดูกน้องชายของเขารักษาร่างกายทั้งหมดไว้ ทันทีที่โครงกระดูกกำลังจะลากร็อบบีก็รู้สึกได้ถึงแรงที่น่ากลัวบนกะโหลกศีรษะกำลังแขนของชายที่อยู่ข้างหน้าเขา ดูเหมือนว่าเขาจะกดเบาๆแต่พลังของมันท่วมท้นกระดูกของโครงกระดูกแตกหลายครั้งพยายามต่อต้าน แต่ทนได้อย่างไรเขาถูกส่งกลับไปยังหลุมฝังศพของเขาในทันที เขาอยากจะปีนออกไปอีกครั้งแต่เมื่อเขาเห็นร็อบบีชี้มาที่เขาแสงสีทองก็พุ่งออกมาจากปลายนิ้วของเขา มันคือเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ปัดเป่า ทันใดนั้นโครงกระดูกก็สูญเสียพละกำลังทั้งหมดและกลับสู่สภาพที่ไม่มีชีวิตในหลุมฝังศพ ร็อบบีปรบมือหันไปหาลินเลียนที่อยู่ข้างๆและพูดว่าลินเลียนฝังมันซะ ใช่หัวหน้า ลิเลียนรีบใช้พลั่วดันดินที่ทิ้งไว้ทั้งสองด้านของรู ซึ่งโครงกระดูกเคยปีนออกมาแล้วปิดทับอีกครั้ง เธอกลัวเล็กน้อยว่าโครงกระดูกจะปีนขึ้นมาอีกครั้ง ดังนั้นเธอจึงพร้อมที่จะหนีแต่โครงกระดูกนั้นไม่ขยับเขยื้อนเลยและถูกฝังไว้อย่างเชื่อฟัง ร็อบพบโครงกระดูกชิ้นที่สองแล้วโดยครึ่งตัวของมันปีนขึ้นมาจากพื้น ทันทีที่ร็อบบีกดมันด้วยมือของเขาโครงกระดูกก็กลับไปที่หลุมศพของมัน และหลังจากใช้ Dispel เขาก็พูดว่าลิเลียนหลังจากฝังมันแล้วมาและฝังมัน ใช่หัวหน้า ในช่วงเวลานี้โครงกระดูกที่สามคลานออกมาจากหลุมฝังศพของมัน เขาสะบัดสิ่งสกปรกออกและมองไปรอบๆผู้ชายคนนี้แตกต่างจากโครงกระดูกทั้งสองในตอนนี้ ดูเหมือนเขาจะมีสติพอที่จะเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นรอบตัวเขา จากนั้นมันก็หันหัวไปจ้องที่ร็อบบีด้วยดวงตากลวงโบ เห็นได้ชัดว่าร็อบบีเข้าใกล้ขึ้นเรื่อยๆเพื่อกลับไปยังหลุมฝังศพของมัน จู่ๆมันก็หักแขนซ้ายของมันด้วยขวาจากนั้นมันก็จับแขนซ้ายของมันไว้ในมือขวาเหมือนไม้ และมองไปที่ร็อบบีอย่างเคร่งขรึม ดี ร็อบบียักไหล่ใส่โครงกระดูกอย่าทำร้ายตัวเองฉันปล่อยให้ร่างกายคุณไม่เสียหายได้ถ้าคุณวางอาวุธลงและคุยกันดีๆ พ่อหนุ่ม อย่า อย่าสนใจเรื่องของตัวเองเลย โครงกระดูกพูดอย่างคาดไม่ถึงเห็นได้ชัดว่ามีกระดูกเพียงชิ้นเดียวและไม่มีปากหรืออวัยวะอื่นใดที่ใช้พูดแต่มันพูดได้ ร็อบเห็นว่ามีเปลวไฟเล็กๆสองดวงกำลังลุกไหม้อยู่ในเบ้าตากลวงของโครงกระดูกซึ่งดูเหมือนลูกปัดตาคู่หนึ่งและเห็นได้ชัดว่ามีวิญญาณสถิตอยู่ในโครงกระดูกมันไม่ง่ายเหมือนโครงกระดูกทั้งสองที่ถูกควบคุมโดยกลอุบายหุ่นเชิดคราวนี้วิญญาณที่ทรงพลังควบคุมการเคลื่อนไหวของโครงกระดูก โอ้ เนโครแมนเซอร์ ร็อบมองไปทางซ้ายและขวาของเขา เนินเขาด้านหลังสุสานมืดและมองอะไรไม่ชัดเจน และแม้ในขณะที่ใช้การตรวจจับการมองเห็นตอนกลางคืนและระยะ ห้าพัน หลาเขาก็ยังไม่เห็นใครเลยเมื่อคิดอย่างรอบคอบแล้วจะต้องมีเนโครแมนเซอร์จัดการโครงกระดูกอยู่ใกล้ๆ บอกได้ยังไงว่าฉันเป็นเนโครแมนเซอร์ โครงกระดูกรู้สึกประหลาดใจ ถ้าเป็นเช่นนั้นเธอควรรู้ว่าฉันไม่ใช่คนที่คุณจะรุกรานได้ จัดการเรื่องของตัวเองซะ เนื่องจากร็อบบีอยู่ในชุดนอนเขาจึงมองไม่เห็นว่าร็อบบีเป็นคนที่ทรงพลังเขาจึงพูดด้วยความเย่อหยิ่ง ร็อบบี้พูดว่าคุณวิ่งเข้าไปในสวนหลังบ้านของฉันและพยายามที่จะขโมยกระดูกของญาติของลูกชายของฉัน และคุณบอกให้ฉันสนใจเรื่องของตัวเองเหรอ ไอ้ปัญญาอ่อนฉันเข้าไปในสวนหลังบ้านของคุณเพื่อแอบขุดมันฝรั่งที่ฝังไว้ของคุณ คุณไม่สนใจฉันได้ไหม โครงกระดูกจำตัวตนของร็อบได้จากประโยคของเขา ให้ตายเถอะคุณเป็นนักบวชของโบสถ์นี้เหรอ ร็อบบี้กล่าวว่าคุณสมควรตายทั้งครอบครัวของคุณสมควรตาย เห็นได้ชัดว่านี่เป็นโบสถ์ว่างเปล่า คุณมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ โครงกระดูกดูโกรธเล็กน้อย น่าเสียดายที่วันนี้ ร็อบบี้พูดว่าคุณไม่สำรวจสถานที่ก่อนขโมยเหรอ โอ้ใช่ร่างหลักของคุณถูกซ่อนไว้ไกลมาก ดังนั้นคุณจึงสำรวจสถานที่ไม่ได้ คุณเพิ่งใช้สิ่งต่างๆ เช่นอเรเวทมนต์ที่จัดไว้ที่นี่ล่วงหน้า เพื่อจัดการพวกมันจากระยะไกลใช่ไหม ฉันจะมองหามันอย่างละเอียดในภายหลัง ฉันน่าจะพบอาคมเวทมนต์ของคุณในหลายพื้นที่ของสุสาน ฟังคำพูดของเขาหมอผีที่จัดการโครงกระดูกเข้าใจว่าเขา ยุ่งกับคนที่เขาขาดไม่ได้ นี้ไม่ดีเจ้าโครงกระดูกไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากโจมตี มิฉะนั้นเขาจะต้องยอมทิ้งหลุมฝังศพทั้งหมดในหมู่บ้านนี้ เขาจัดการโครงกระดูกและโบกแขนซ้ายก่อนที่จะพุ่งไปที่ร็อบบี อย่างไรก็ตาม ร็อบใช้ปัดเป่า เห็นได้ชัดว่าเนโครแมนเซอร์ไม่มีเวลาปรับแต่งโครงกระดูกนี้ให้เป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่มีวันตายจริงๆ หากได้รับการขัดเกลาการใช้การปัดเป่าอย่างง่ายๆจะไม่สามารถหยุดมันได้อย่างน้อยก็ด้วยเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ แต่ตอนนี้เนื่องจากมันถูกควบคุมโดยเนโครแมนเซอร์จากระยะไกลเท่านั้น มันคือโครงกระดูกไร้วิญญาณไม่ใช่ทหารโครงกระดูก เวทมนต์นี้ใช้เพื่อควบคุมโครงกระดูกจากระยะไกล ในทางทฤษฎีแล้วเป็นเพียงหนังการปัดเป่าครั้งเดียวก็เพียงพอที่จะล้างผล buff ถ้าตัวหลักของเนโครแมนเซอร์อยู่ที่นี่ เขาอาจจะเล่นกับร็อบได้นิดหน่อย แต่ด้วยโครงกระดูกที่ควบคุมจากระยะไกล มันไม่คุ้มที่จะเล่นกับร็อบด้วยซ้ำ ต้องใช้การปัดเป่าธรรมดาเพื่อจัดการกับมัน แม้แต่นักบวชธรรมดาก็สามารถทำได้ เมื่อโครงกระดูกล้มลงกับพื้นอย่างนุ่มนวล ประกายไฟทั้งสองดวงในเบ้าตาก็ค่อยๆหรี่ลงและเวทมนต์ของเนโครแมนเซอร์ก็หายไป ดังนั้นมันจึงกลับมาเป็นโครงกระดูกธรรมดา ร็อบกำลังจะขอให้ลิเลียนมาขุดโครงกระดูกกลับไปที่หลุมฝังศพ ทันใดนั้นเขาก็จำได้ว่าเด็กหญิงตัวเล็กๆกลัวโครงกระดูกเล็กน้อยการย้ายโครงกระดูกที่น่าขนลุกแบบนี้จะไม่น่ากลัวเหรอ อนิจจาฉันจะทำ เขาคิดขณะทำงานเวทมนต์ของเขาพุ่งเข้าไปในโครงกระดูก โครงกระดูกเริ่มเคลื่อนไหวทันที และมีประกายไฟอีกสองดวงสว่างขึ้นในดวงตาของมัน แต่คราวนี้มันถูกควบคุมโดยร็อบบีไม่ใช่โดยเนโครแมนเซอร์ ก่อนอื่นมันดึงแขนซ้ายที่หักกลับมาและเขย่ามือและเท้าเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีแขนและขาที่ขาดหายไป จากนั้นมันก็ยิ้มกว้างและคลิกสองครั้ง จากนั้นมันก็พยายามทำหน้าใส่ลิเลียนซึ่งอยู่ใกล้ๆซึ่งไร้ความหมายเพราะมันไม่มีกล้ามเนื้อบนใบหน้า ในสายตาของลิเลียนโครงกระดูกเพียงส่ายหัวมาที่เธอ แล้วส่งเสียงดังเอียดอัดกลับเข้าไปในหลุมฝังศพของมัน มันนอนลงประสานมือไว้ที่หน้าอกและประกายในดวงตาค่อยๆหรี่ลงอีกครั้ง ร็อบบี้จบคาถา Skeleton Control และยิ้มจากนั้นพูดกับลิเลียนที่ตกตะลึงว่าฝังสิ่งนี้ด้วย บทที่ สิบแปด นี่คือแผนการสมรู้ร่วมคิดครั้งใหญ่ หัวใจของลิเลียนประหลาดใจที่เจ้าของของเธอสามารถจัดการกับโครงกระดูกได้ด้วย มันแปลกจริงๆ อาจารย์เป็นนักบวชไม่ใช่หรือ ผู้ส่งสารของเทพเจ้าแห่งแสงที่เจิดจรัสและศักดิ์สิทธิ์ทำไมเขาถึงใช้เวทมนต์ชั่วร้ายและชั่วร้ายแบบนี้เพื่อจัดการกับโครงกระดูกได้ อย่างไรก็ตามการแสดงออกทางสีหน้าของเธอช่างน่าทึ่งเสียจนความคิดของเธอซึ่งเห็นได้ชัดว่าควรเก็บไว้ในใจของเธอได้แสดงออกมาบนใบหน้าของเธอทั้งหมด ร็อบบี้ขยิบตาให้เธอและยิ้ม ฉันคือผู้ส่งสารของเทพเจ้าแห่งแสง ฉันใช้แสงศักดิ์สิทธิ์กับโครงกระดูกเท่านั้น และพวกเขาก็เชื่อฟังพระประสงค์ของพระเจ้าและกลับเข้าไปในหลุมฝังศพของพวกเขา นี่ไม่ใช่เวทมนต์ที่น่ากลัวและชั่วร้าย อ่า แค่นั้นแหละ รอยยิ้มปรากฏขึ้นบนใบหน้าของลิเลียนทันที ฉันรู้ว่านายของฉันเป็นคนดี ใช้ได้ ฝังมันเร็วๆนี้ ใช่หัวหน้า ลิเลียนใช้พลั่วขุดดินและฝังหลุมฝังศพทั้งหมด ร็อบใช้โอกาสนี้สำรวจบริเวณต่างๆของสุสานและตามที่เขาคาดไว้อักษรรูนเวทมนต์แปลกๆปรากฏอยู่ตามมุมทั้งสี่ของสุสาน บอกตามตรงร็อบบี้จำอักษรรูนเหล่านี้ไม่ได้เขารู้เพียงว่าพวกมันถูกใช้เพื่อจัดการกับโครงกระดูกจากระยะไกล แม้ว่าเขาจะรู้เวทมนต์ในการควบคุม undead แต่เขาสามารถใช้พวกมันได้เท่านั้นและไม่เก่งในการระบุพวกมัน เพราะในเกมเมื่อใช้เวทมนต์จะเกิดประกายแสงวาบบนหน้าจอจากนั้นเอฟเฟกต์สวยงามอื่นๆทุกชนิดจะลอยไปรอบๆหน้าจอก่อนที่กลุ่มเวทมนต์ขนาดใหญ่จะแสดงบนพื้น ผู้เล่นส่วนใหญ่จะไม่ศึกษาวิธีการสร้างหรือวางแผน array เวทมนต์ยิ่ง array เวทมนต์ซับซ้อนมากเท่าไหร่ผู้เล่นมีโอกาสน้อยที่จะมองสัญลักษณ์เล็กๆบนนั้น อย่างไรก็ตามแม้ว่าร็อบบี้จะไม่ได้สวมอุปกรณ์หรือเปลือยเปล่า เวทมนต์ส่วนใหญ่ก็ไม่สามารถทำลายการป้องกันขั้นพื้นฐานของเขาได้ มันคงไร้เดียงสาที่จะคิดว่าคุณสามารถวาดชุดเวทมนต์ต่อหน้าเขาได้ เขาสามารถยืนอยู่ท่ามกลางการปะทะกันของสัตว์ประหลาดบนกองซากสัตว์ประหลาดและดูสัตว์ประหลาดตัวอื่นต่อสู้กันเป็นเวลาครึ่งชั่วโมง จากนั้นเขาก็ได้ลิ้มรสน้ำนมของตัวเองเต็มปากเต็มคำ เขาใช้การปัดเป่าสี่ครั้งบนอักษรรูนทั้งสี่ที่วางไว้ที่มุมทั้งสี่ของสุสาน เมื่อมองดูอักษรรูนค่อยๆหายไปเขาตบมือแล้วพูดว่าลิเลียนเสร็จหรือยัง ฝังเสร็จแล้ว master ดีมากเรากลับไปพักผ่อนกันเถอะ หือ อาจารย์ แค่กลับมาอย่างนั้นเหรอ จากนั้นลิเลียนก็พูดว่าถ้าคนเลวที่พยายามขโมยกระดูกกลับมาละดูเหมือนว่าคุณจะทำลายแผนของเขา ฉันเกรงว่าเขาจะโกรธและมาหาคุณที่หน้าประตู มองหาปัญหา ร็อบบี้ใช้การตรวจจับอีกครั้งด้วยระยะ ห้าพัน หลาส่ายหัวและพูดว่าตอนนี้เขาอยู่ไกลจากเราแล้วเขาคงไม่มาถ้าเขามาก็คงดีฉันจะแขวนเขาจากพัดลมเพดานแล้วเฆี่ยนเขา ใช่ต้องตั้งพัดลมเพดานไปที่เกียร์ห้าลิเลียนดูสับสนพัดลมเพดานคืออะไร ร็อบใช้มือชี้ลักษณะหยาบๆของพัดลมเพดานแล้วพูดว่า มันเป็นอุปกรณ์ทรมานปกติจะห้อยลงมาจากเพดานคนร้ายถูกแขวนไว้บนนั้นเมื่อเปิดเกียร์ทั้งห้าคนร้ายก็จะเก็บหมุนตัวแล้วเราจะตีมันด้วยแส้เจ้าจะฟาดเนื้อของมันทุกส่วนหน้าและส่วนหลังของมันเท่าๆกันก็ได้ ลิเลียนแลบลิ้น ฉันไม่เข้าใจแต่มันดูน่าทึ่งมาก ร็อบยิ้ม เอาละกลับไปนอนกันเถอะเราจะต้องบอกชาวเมืองว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ในวันพรุ่งนี้ โดยเฉพาะส่วนที่โครงกระดูกหลายสิบชิ้นถูกขโมยไปแล้วก่อนที่ฉันจะมา เรื่องนี้ต้องบอกให้พวกเขาเข้าใจ มันไม่ใช่หม้อของฉัน ฉันไม่ได้ถือมัน ทั้งสองกลับไปที่ห้องของตนเมื่อคืนที่ผ่านมาร็อบบีนอนหลับไม่สนิทที่บ้านของนายกเทศมนตรี เพราะกอด้ากรนเสียงดังคืนนี้เขาง่วงและหลับทันทีที่กลับถึงห้อง ลิเลียนไม่ได้นอนหลับเช่นเดียวกับร็อบ เธอเข้าไปในห้องคนรับใช้และเข้าไปในผ้านวมอุ่นๆ โดยมีหัวเล็กๆของเธอยื่นออกมาเธอมองไปที่เฟอร์นิเจอร์ที่เพิ่งซื้อมาในห้องและอดไม่ได้ที่จะรู้สึกมีความสุขชีวิตใหม่ของเธอเริ่มต้นขึ้นแล้ว และรู้สึกดีมาก วันที่สอง ในตอนเช้าลิเลียนไปแจ้งนายกเทศมนตรีเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ และเขารีบออกประกาศให้ทุกคนในเมืองทราบ เมื่อพวกเขาได้ยินว่ากระดูกบางส่วนถูกขโมยไปจากสุสาน ชาวเมืองต่างก็ตกใจเรื่องนี้เกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งกับความสนใจของคนทั้งเมือง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องรู้เห็นด้วยตัวเอง ดังนั้นหลายร้อยครอบครัวในเมืองเวสวินจึงมา และในไม่ช้าสุสานก็เต็มไปด้วยผู้คน ในขณะนี้ร็อบและนายกเทศมนตรียืนอยู่หน้าหลุมฝังศพที่ว่างเปล่าหลายสิบหลุม ข้างๆพวกเขามีชาวเมืองหลายสิบคนกำลังมองดูเหตุการณ์ตรงหน้าอย่างเศร้าสร้อย กระดูกของพ่อฉัน แน่นอนอยู่แล้วมันถูกขโมยไป ว้าว ใครกันที่สติฟั่นเฟือน หญิงวัยกลางคนคุกเข่าลงกับพื้นและร้องไห้ กระดูกแม่มึงก็หายเหมือนกันไอ้เหี้ยถ้าเจอหัวขโมยกูจะตัดหัวมัน ช่างตีเหล็กถือขวานคำรามด้วยความโกรธ นายกเทศมนตรีหันศีรษะและตะโกนด้วยความโกรธ หุบปากคุณไม่เห็นหรอว่าฉันกำลังคุยกับบาทหลวง เราจะพูดถึงเรื่องนี้ได้อย่างไรถ้าพวกคุณทุกคนส่งเสียงดัง กลัวผู้มีอำนาจของนายกเทศมนตรีหลายสิบครอบครัวและจะลดระดับเสียงสะอื้นของพวกเขา จากนั้นนายกเทศมนตรีก็หันกลับมาและทำความเคารพร็อบ คุณพ่อขอบคุณที่ตรวจสอบเมื่อคืนและช่วยหลุมฝังศพไว้สามหลุม ไม่เช่นนั้นอีกสามครอบครัวคงคุกเข่าร้องไห้ที่นั่น บี ร็อบบีกล่าวว่ามันเป็นความพยายามเพียงเล็กน้อย แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องง่ายที่จะทำสำหรับเขา แต่มันให้ความเมตตาอย่างมากแก่ชาวเมืองที่หลุมฝังศพของญาติถูกเก็บรักษาไว้ ขณะที่พวกเขาขอบคุณพระเจ้าแห่งแสงสว่างและร็อบพ่อของพวกเขาอยู่ตลอดเวลา ร็อบบีรู้สึกไม่สบายใจที่พวกเขาขอบคุณพระเจ้าแห่งแสงก่อน ให้ตายเถอะเทพแห่งแสงเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ เห็นได้ชัดว่าเป็นเครดิตทั้งหมดของฉัน ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับเทพเจ้าแห่งแสง ท่านพ่อ ดูสิท่านคิดอย่างไรกับเรื่องนี้ นายกเทศมนตรีกล่าวว่า ฉันควรให้ชาวเมืองบางคนไปที่ภูเขาเพื่อตามหาเจ้าหัวขโมยโครงกระดูกนั่น หรือฉันควรจะจ่ายเงินจ้างนักผจญภัย ทันทีที่ร็อบบีได้ยินพยางค์สุดท้ายเขาก็เข้าใจว่าการจ้างนักผจญภัยเป็นเพียงเหตุผล ความตั้งใจจริงของเขาคือปล่อยให้ร็อบจัดการกับปัญหาทั้งหมด เรื่องไร้สาระพ่อที่ดีของคุณที่นี่จะไม่ทำสิ่งที่ลำบากเช่นนี้ ฉันเบื่อที่จะทำสิ่งที่คล้ายกันในเกม โอเค อะไรคือความแตกต่างระหว่างสิ่งนี้กับเกม สืบสวนไปเรื่อยๆแล้วเอาชนะคนที่อยู่เบื้องหลังเขา ไม่ใช่เรื่องใหม่อะไร ฉันไม่เล่นเกมประเภทนั้นอีกแล้ว ร็อบบี้ทำหน้าจริงจังและพร้อมที่จะหลอกคนอื่นเพื่อจัดการกับมันอย่างไรก็ตามเขาพูดอย่างเคร่งขรึมและจริงจังว่า ลูกเอ๋ยเจ้าคิดว่านี่เป็นเรื่องง่ายเจ้าคิดว่าชายที่อยู่เบื้องหลังสิ่งนี้เป็นโจรผู้ต่ำต้อยหรือ เจ้าคิดว่านี่เป็นสิ่งที่ชาวเมืองกลุ่มหนึ่งสามารถแก้ไขได้หรือ ปาร์ตี้ของนักผจญภัยงั้นเหรือไร้เดียงสาเทพแห่งแสงได้มอบคำทำนายให้กับฉัน นี่เป็นแผนอุบายครั้งใหญ่ในไม่ช้าความมืดจะปกคลุมดินแดนนี้ บทที่ สิบเก้า ถามท่านลอร์ดคำพูดของร็อบบีพูดอย่างเคร่งขรึมและจริงจังด้วยประโยคนั้นนายกเทศมนตรีแทบจะคุกเข่าลงและชาวเมืองก็อ้าปากกว้างและดูสับสนอย่างเห็นได้ชัด นายกเทศมนตรีถามว่าสมรู้ร่วมคิดอะไรขนาดนั้นทับอะไรนะสมรู้ร่วมคิดอะไรดูหลุมฝังศพว่างเปล่าหลายสิบหลุมที่นี่สิร็อบพูดต่อแสดงว่าโครงกระดูกหลายสิบชิ้นถูกขโมยไปหลายวันก่อนที่ฉันจะตั้งถิ่นฐานในเมืองเวสวิน ใช่นายกเทศมนตรีพยักหน้าและพูดว่าแน่นอนเราเห็นอย่างนั้นร็อบพูดว่าเมื่อคืนฉันบอกคุณด้วยว่าคู่ต่อสู้ของฉันคือ necromancer ถ้าคุณลองคิดดู necromancer ได้ขโมยโครงกระดูกไปหลายสิบชิ้นเป็นเวลาหลายวันแล้วตอนนี้พวกเขาคืออะไร นายกเทศมนตรีตกใจคุณหมายความว่าพวกเขาทั้งหมดได้รับการขัดเกลาให้เป็นทหารโครงกระดูก undead ใช่ร็อบบี้กล่าวว่าเป็นที่ชัดเจนว่าหลังจากผ่านไปหลายวัน necromancer ได้ฉีดเวทมนต์ของ necromancer เข้าไปในร่างกายของพวกเขาพวกมันไม่ใช่กระดูกที่ตายแล้วแต่เป็นผีดิบยิ่งกว่านั้นเขายังไม่พอใจเขายังคงขโมยโครงกระดูกถ้าฉันไม่ไม่มาเมื่อคืนนี้อย่างน้อยก็มีโครงกระดูกอีกหลายสิบตัวที่โผล่ขึ้นมาจากพื้นและเดินไปหา necromancer คุณแน่ใจหรือว่าเขามีโครงกระดูกที่เขาขโมยมาจากที่นี่แค่หลายสิบโครงบางทีเขาอาจมีโครงกระดูกนับร้อยนับพันที่รวบรวมมาจากที่อื่น นายกเทศมนตรีเริ่มเห็นความสำคัญในเรื่องนี้อย่างจริงจัง หลังจากนั้นไม่กี่วินาทีเขาก็เข้าใจอะไรบางอย่างและสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปทันที โอ้ทำไม necromancer คนนี้ฝึกโครงกระดูกมากมาย เป็นไปได้ไหมว่า อย่าบอกนะว่า ร็อบพยักหน้า คุณเดาถูก necromancer คนนี้มีส่วน เกี่ยวข้องในการสมรู้ร่วมคิดครั้งใหญ่เขากำลังสร้างกองทัพของ undead กองทัพนี้มีจุดประสงค์เดียวเพื่อปกปิดเมืองด้วยเลือด ยึดครองดินแดน บางทีเขาอาจกำลังเตรียมที่จะโค่นล้มอาณาจักรเวทมนต์แกรนล้มล้างนอร์มาอาณาจักรแห่งอัศวินหรือเดินขบวนไปยังอาณาจักรกระต่ายของเกรทแทงเขาอาจพยายามยึดบัลลังก์ปกครองดินแดนใต้สวรรค์โลกทั้งใบหรือรวมทวีปเฟิงโม่เป็นหนึ่ง บลับลับด้วยความกลัวว่าเรื่องจะไม่บานปลายมากนักเขาจึงจัดการเรื่องนี้ด้วยมือของเขาเองและนำพวกเขาไปสู่หนทางที่เลวร้ายที่สุดอย่างไรก็ตามเขาไม่จำเป็นต้องลงทุนมากไปกับการพูดจาเหลวไหลถ้าเขาต้องการวิเคราะห์สถานการณ์เขาก็จะวิเคราะห์ตามที่เขาต้องการหากการวิเคราะห์ของเขาไม่ถูกต้องเขาก็สามารถพูดได้ว่าเขาเป็นแค่หัวขโมยจริงๆและกำลังคิดมากเกินไปที่จะใช้มาตรการป้องกันที่เหมาะสมก่อนที่อะไรจะเกิดขึ้นอย่างไรก็ตามมันก็มีเหตุผลที่จะบอกว่าสิ่งเหล่านี้คือสีสันที่แท้จริงของนักต้มตุ๋น จิตใจของนายกเทศมนตรีแกว่งไปแกว่งมาเหมือนลูกแป้งราวกับว่าเขาจินตนาการถึงกองทัพผีดิบที่กวัดแกว่งมีดและใบหน้าของเขาก็มืดลงท่านพ่อท่านพูดถูกแน่นอนนี่ไม่ใช่ปัญหาที่สามารถแก้ไขได้โดยกลุ่มชาวเมืองหรือกลุ่มนักผจญภัยต้องรายงานเรื่องนี้ต่อท่านลอร์ดโดยเร็วที่สุดและท่านลอร์ดจะต้องส่งกองกำลังไปจัดการเรื่องนี้ คุณฉลาดมากร็อบบี้ตบไหล่เขาและพูดว่าไปขอพระเจ้าให้จัดการ เขาแอบส่งเสียงเชียร์เอาลับๆไปแล้วฉันไม่ได้รับผิดชอบเรื่องนี้ดังนั้นฉันจะปล่อยให้ท่านลอร์ดกังวลเกี่ยวกับเขาและปล่อยให้เขานำกองทหารของเขาไปที่เทือกเขาแบล็คไพเหมือนคนงี่เง่าที่ค้นหาบางอย่างบนพรมเขากำลังมองหา necromancer ที่เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าอยู่ที่ไหนเขาเคยทำเรื่องโง่ๆแบบนี้มาหลายครั้งแล้วในเกมดังนั้นเขาจะไม่ทำอีกดังนั้น จุดจุดจุดนายกเทศมนตรีรีบเขียนจดหมายถึงท่านลอร์ดและชาวเมืองก็แยกย้ายกันร้องไห้หลังจากนั้นไม่นานลิเลียนซึ่งออกไปสอบถามข่าวก็กลับมาหาร็อบนายกเทศมนตรีเขียนจดหมายและส่งต่อให้พ่อค้าจากนั้นพ่อค้าก็ออกเดินทางพร้อมจดหมายและกองคาราวานของเขาไปยังถนนไบรท์ทางตะวันออกเฉียงใต้เขาบอกว่าเขากำลังจะส่งจดหมายถึงดยุคผู้ยิ่งใหญ่แห่งไบรท์โรด ไบรท์โรดเป็นเมืองสำคัญทางชายแดนตะวันตกของอาณาจักรเวทมนต์แกรนซึ่งเป็นเมืองทหารก็ว่าได้บริหารงานโดยดยุคผู้ยิ่งใหญ่ที่มีชื่อเสียงของอาณาจักรหญิงซีซึ่งเป็นอัศวินศักดิ์สิทธิ์ที่ทรงพลังปราสาทเมืองและหมู่บ้านเล็กๆทางตะวันตกของอาณาจักรทั้งหมดอยู่ภายใต้เขตอำนาจของเขา หากมีอะไรเกิดขึ้นที่นี่ในเมืองเวสวายิงซี่จะต้องรับผิดชอบอย่างไรก็ตามเขาจะไม่มาด้วยตนเองอย่างแน่นอน เขาอาจจะส่งผู้ใต้บังคับบัญชาเพื่อนำทีมเล็กๆเพื่อตรวจสอบสถานการณ์ก่อน แน่นอนมันไม่เกี่ยวอะไรกับร็อบถึงไม่ไปก็มีคนอื่นไปแทน ความสงบสุขกลับคืนสู่เมืองและในที่สุดร็อบบีก็สามารถกลับไปขี้เกียจได้ อาจารย์ฉันต้องการเรียนรู้วิธีทำอาหารที่คุณทำเมื่อวันนี้ ลิเลียนนำชิ้นเนื้อมาให้ด้วยท่าทางน่ารัก ฉันทำซุปนั่นไม่ได้หรอกฉันจะต้องดูแลเรื่องอาหารของคุณในอนาคต ดังนั้นฉันจึงต้องทำอาหารที่มาสเตอร์ชอบ คุณช่วยแนะนำได้ไหม ฉัน ชี้ไปที่ผีฉันได้ทักษะพ่อครัวจากเกมเท่านั้น ฉันสอนคุณไม่ได้จริงๆ ร็อบต้องใช้สมองคิดเรื่องนี้และในที่สุดก็คิดวิธีทำสเต็กได้ อย่างแรกใช้ไม้ตีเนื้อตีจนนิ่มจากนั้นสับเห็ดเป็นก้อนแล้วผัดกับเกลือและพริกไทยสำหรับทำซอสเห็ด หลังจากนั้นตั้งกระทะให้ร้อนทาเนยลงไปรอจนเนยละลายทอดเนื้อจนสุกปานกลางแล้วราดซอสเห็ดอือมิลลิเมตร นี่มันซับซ้อนขนาดนี้เลยเหรอ ลิเลียนตกตะลึง เมื่อวานนายไม่ได้ชี้ไปที่เนื้อวัวเห็ดและเกลือเหรอ ทำไมต้องทำหลายขั้นตอน มีส่วนผสมใหม่หลายอย่างด้วยเหรอ ร็อบถูกบังคับให้ทำตัวงี่เง่า ฉันใช้เวทมนต์คุณเล่นมายากลได้ไหม ลิเลียนส่ายหัวอย่างสมเพชไม่ ร็อบกล่าวว่ามันจะไม่ทำอะไรมากไปกว่านี้อีกแล้ว พูดตามตรง ลิเลียนเดินเข้าไปในครัวอย่างสมเพชเพื่อทำวิจัยการทำอาหาร ร็อบบี้นั่งอยู่ในสนามหน้าบ้านด้วยความงุนงงและเกียจคร้าน หลังจากนั้นครู่หนึ่งเขาก็พบชาวเมืองวัยกลางคนโผล่หัวออกมานอกสนาม ราวกับว่าเขาอยากจะเข้ามาแต่ก็กลัวเกินกว่าจะเข้าไปได้ ร็อบตะโกนสุดเสียง หัวขโมย ทีเอล ฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับคำนี้ได้ โจรซ่อนตัวเล็กน้อย เฮ้อ คุณเป็นใคร มาทำอะไรแถวบ้านฉัน ชาวเมืองตกใจเมื่อร็อบบีตะโกน แต่ตอนนี้ร็อบบีเห็นเขาแล้วเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเดินไปหาร็อบบีด้วยศีรษะที่หลบตา พ่อของฉันฉันมาสารภาพแต่ฉันกลัวนิดหน่อยดังนั้นฉันออกไปข้างนอก โอ้ คำสารภาพ ร็อบรู้ทันทีว่านี่คือที่ที่เขาเคยนั่งในห้องโดยสารขณะฟังผู้คนสารภาพข้างนอก สิ่งที่เขาไม่เคยเล่นในเกมเขาไม่สนใจเขาต้องการเล่นจริงๆ เขารีบเลิกเกียจคร้านและกระโดดขึ้นจากเก้าอี้หินพร้อมหวดดี อย่ากลัว การสารภาพบาปของคุณต่อพระเจ้าเท่านั้นที่จะทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้ มาเริ่มกันเลยดีกว่า